ของชมรมผู้สูงอายุฝึกอาชีพนะคะ เป็นการทำ copy print ใช้สีธรรมชาติจากต้นไม้ ใบไม้และกิ่งไม้นำมาทำเป็นลวดลายและย้อมผ้าออกมา แล้วทำลวดลายและห่มสีนะคะใช้เวลาโดยนี้เราเรียกว่า rockwood เป็นสีที่มาจากต้นไม้จากต่างประเทศนะคะ ก็สนใจนะคะมาเชิญชมได้ที่เทศบาลเรานะคะ มีที่นี่แห่งเดียวค่ะ
อันนี้เป็นชุมชนอะไรครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นชมรมของเทศบาล
อ๋อเป็นชมรมของเทศบาล
ชมรมฝึกอาชีพของ Eco Print
อืมครับผมโหสุดยอดเลยนะครับครับ
ค่ะ สนใจมาติดต่อชมงานได้ที่น้องแอม แล้วก็หัวหน้าหนิงได้เลยนะคะ
จะเป็นไม้หอมปรับอากาศนะคะ และที่สำคัญคือเป็นไม้หอมปรับอากาศที่เป็นกลิ่นอัตลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกก็คือในตัวของก้านไม้หอมปรับอากาศที่จะมีตัวหลักก็คือจะเป็นดอกปีบนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลก แล้วการบรรจุภัณฑ์นั้นเราก็จะเป็นสีม่วงเนื่องจากว่าจังหวัดพิษณุโลกเราเลือกสีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดนะคะ เพราะนั้นก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนนะคะก้านไม้ปรับอากาศกลิ่นอัตลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่ออกมาในรูปของงาน handmade คือใช้มือถักทอนะคะจากลูกปัดนะคะ แล้วก็ มีทำให้เกิดความสวยงามนะคะ ยิ่งตอนนี้เราไว้ทุกข์ให้กับองค์พระพันปีหลวงเนี่ยเราก็ออกแบบเป็นลายดอกนะคะดำกับขาวนะคะ อันนี้สามารถบรรจุนะคะไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือกล่องใส่ยานะคะ แล้วก็หิ้วคุณนายคุณนายค่ะ
สวยงามค่ะ งานฝีมือ
โอเค
ถักเองทำเอง
ครับผมเป็นของชุมชนอะไรนะครับท่านโทษ
ค่ะของชุมชนชาญ
ของชาญเวช
อ๋อชาญเวชกิจ
เวชกิจนะคะ
กิจเหมือนกัน
นะครับ
แต่เราเน้นก็คือเป็นชุมชนในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ
โดยท่านนายกสิริชินหานพิทักษ์พงศ์นะคะ ให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมค่ะ เราก็จะเป็นกิจกรรมที่ไว้สำหรับรับคณะศึกษาดูงานจาก ต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เถอะน้องว่าเร็วไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรำคาญหัวใจชายว่างหัวเธอก็ช่างมานั่งเดียวดายมา มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา มาลายลอยวนเคยคล้องจนล้นคอชา มาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งเราก็ตาม อย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายโทนเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาเลิกตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์มารับจอมขวัญน้องการดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นไม้เพราะแฟนมานายมาแนงชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดงค่าตัวไม่แพงก็ไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดี เขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเอินลมลอย ผีซ้ำดำพลอยสงสารพี่หน่อยนะการดา มาเสียมาเป็นแฟนพี่ก็มานะว่าเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งระอาหัวใจชายว่างของเธอก็ช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดี๋ยวนี้ทักเธอที่รักอย่าเพิ่งรีบตัดไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา เป็นไม้มาหลายเวลาเพราะขาดคู่ค้าประจำคนทุกข์รักกรรมไม่มีแฟนทำนอนเพ้อใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอ จะซื่อจนเซ่อชะโอละเนอชะโอละชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารพ่อไม้อายบุญ เพราะทุกข์ที่ตาทะสงสารพี่นะและขอบคุณ ช่วยรัก การุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีตา มาสิมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจหนุ่มช่วยทำให้อุ่นหัวใจ หน้าชื่นตาบานถ้าแฟนสงสารพี่ชายหากพี่ดังอีกวันใดรีบหมายใจและไม้ตา
ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงค่ะนักแสดงอย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยว